หนึ่งร้อย สองร้อย
ตาชิรับ
หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งร้อย
รับก่อนยังไง
หนึ่งร้อย
คุยไหม
หนึ่งร้อย ห้าร้อย
นี่เดี๋ยวเงินเดือนสิโอนให้
หนึ่งร้อย
เขาเขารวมมาแล้ว
เขาไม่เห็นคลิปแจกนะบนจะบอกระยะ
หนึ่งเก้าเก้า
ระยะเขาครอบคอไหม กองของงาม
บอกเขากองกูหรือกูดาคน
ด้านโนแม่เป็นนุ่มหมาน
ได้แล้วก็เขียน
ก็ถึงด้าโดนแล้ว
ได้แล้วก็เขียนตัว เป็นบอกอีเบียเขียนโคนมาสั่น
หนึ่งร้อย
โคตรหรอ
โคนแล้ว
ห้าร้อย
เรายังก็เห็นนะ
หนึ่งร้อย
เบิ้งมันใส่เสีย มันบอก ไม่อาบน้ำก็ต้องเขียนจะไปเสียใส่เสียที่ส่งแขกไปใส่มา
โอ้ยแม่เอื้องสตอรี่
มันบอกเขาเสียก็ได้เบียร์
เกมนี่เก็บเกม
หนึ่งร้อย
พ่อละจ้ะแม่
สองร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย สองร้อย หนึ่งร้อย
ไม่เตาไว้ไหนไม่เตา
สามสิบ
ไม่ดี
ครับ
สองร้อย หนึ่งศูนย์เก้า
แตกก็ล่ะ แตกก็ล่ะ
หนึ่งร้อย
โอ้ปล่อยล่มขึ้นจากของ
เก้า
พรุ่งนี้จะไปตากแดดเด้อ
หนึ่งร้อย
มันล่มเขาท้องไรไม่ใช่ร่ม
ไปตากแดดเด้อแล้วว่าเป็นไข่เลย
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย
เดี๋ยวกำลังรวมอยู่จ้ะกำลังรวมอยู่จ้ะ
เออแต่มือนี่
จ้า
หนึ่งร้อย สามร้อย สองร้อย หนึ่งร้อย
แต่ไปพักผ่อนแล้ว
เดี๋ยว
นี่นอนหลับอยู่
ตาชีรับ
เดี๋ยวตอนเย็นโอนให้
หนึ่งร้อย
ไปแล้วไปนอนแล้วลูก
หนึ่ง
ไอ้ที่ไปตักไข่อยู่
ลอยแล้ว
หนึ่งร้อย
ล่างที่ลาตักไข่มือนี้นะครับ
สองร้อย
รางวัลนี้ตักไข่ออกพัดลมออกสอง ตู้เย็นก็ออกนะครับ
หนึ่งร้อย
ที่ลามีตู้เย็นพอมันบ่อยู่ร้านตักไข่ตู้เย็นออกสองเครื่อง
สองร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย
อืม
ปากจ่อย
เป็นเนาะ
ปากท่วมครับ
ได้อย่ามาฝากลูกสาว
หอดแล้วเนาะคิดหอดพอเลยเด้อ
แต่สิ เอาวงไป
เอาว่องไปขาย
คิดหอดพอแล้ว
คิดหอดพอแล้วเด็กน้อยคิดหอดพอแล้ว
หอดดอก
บ่เสียดอก
แล้วคือว่าเฮาเนี่ย มีความหมายต่อเรา
แบบนี้
บอกก็เลยบ่มีเยื่อใยต่อพวกเฮา เพราะว่าพวกเฮาอ่ะมันแค่คนเก่า มันบ่แม่นคนใหม่ เฮาก็ ทำหน้าที่ของเฮาต่อไป สู้ๆเด้อทีมงาน
เบ้ย
โจบ่หักเฮาแล้ว โจบ่เหลียวแลเฮาแล้วไปแต่
บอกเลยเข้าไป
ชุดยังก็เป็นทหารใช่ไหม
สุดคุณครู่
คู่ต่วย อันนี้ใส่ผักชี
แม่ว่าเอามาอยู่แม่แม่เห็น
พี่น้องอยากทำบุญออนไลน์ครับทักที่เพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ
ตอรี่
นี่นะครับ ชมหมอลำออนไลน์มือแรงอุ๋งอิ๋งโชว์ไม่สกิปไม่แน่นอนมือเพนจิน
ชอบไหม ชอบไหม
ว่าเออเออ เออ
ชอบไหมส่วนสัตว์แบบอะไรแบบนี้ทำอะไรแบบนี้ชอบไหมชอบไหม
ตาแจ้งบ่
แกล้งฮอน
ชอบก็บอก
สองมือคนแล้ว
ชอบก็บอก
เละทำ เห็นไหมโอ้ไม่หน่อย
รอเดี๋ยวก่อน ถามแล้วเดี๋ยว น้องคลิปนี้ฝากเราคนอยู่ดีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกคนครับ
อยู่
แม่น
แม่ตื่นหรอก อยู่จนไปน้ำจนหอดงานมือเศร้าหลับ
อันนี้หมอนอะไรของใคร
แม่เรื่องเจ็บ
โอ้โห สรุปเสร็จแล้ว ดีใจด้วย
ทำเป็นแบบนี้
แล้วถ่ายดิแล้วถ่ายอย่างดีเลยถ่ายถามว่าจด
โอ้โหตายสุด
อันนั้นเสียเอ็มอยู่ไหน
เสียเอ็มออกไปกับซอพีท
โอ้เซ็งเลย
ว่า
เวลาบวกขึ้นกระดานแล้ว ผมไม่กดอะไรรู้ลบหายไปหมดเลย
ได้บวกใหม่
โอ้ยตาย
บอกไม่บอกไม่
ไป เดี๋ยวจะค่อยเพราะว่าเดี๋ยว
บอกไม่
อันนี้ของ อันนี้ของแยก
มาตื้นน้องมาตื้นเองเลย
อันนี้ของแยก
ครับพี่
อันนี้เหลือแต่บุญ
หมดแล้วตัวเดียว
โอ้เอ็มบีได้ตั้งหมื่นห้าร้อย
อะไร
ยอดร้องเพลง
เท่าไหร่ได้เท่าไหร่พอ
โอ้สุดยอด
ที่ลาได้หลายหมื่นหมด
มีกำลังใจ
เออ
ต้นได้สี่พันสอง
ร้านกระถิ่นออนไลน์มันจะได้แสนเจ็ด
โดได้หกร้อย
แสนแสนแสนเจ็ดแต่ต้องแยกออก
ในส่วนไหน
ต้องแยกออก
แล้วพอเท่าไหร่
เขากำลังรวมอยู่ลูกใจเย็น
รวมจนลบทิ้ง
จนลบจนลบทิ้งเมื่อกี้โดได้หกร้อยนะจ๊ะ
บกโดได้หกร้อยให้ไปนี่
ป้า โดเอ้ย โดวาสนาโดไม่ลูก
เขาได้ยินเสียงแก
บกโดให้ให้ควายเด้อบกโด
ซื้อขนมมาฝาก
โดก็ร้องเพลงเนี่ย
ได้อีกได้ยังไปรอบนึงวิ่งเลย
ติดลิขสิทธิ์สิบแปดเพลงขาลบอยู่หนึ่ง
สองแล้วก็สองร้อย
เมื่อวานสิบสองเพลง ลบจนแล้ว ลบทีละเพลงละเพลงละเพลง
หนึ่งร้อย
เสียดายหยอดมันเลย
สองร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสองร้อยหนึ่งร้อย
โอ้มือแรง ติดจากนี้ในเรื่องมือแรง
หนึ่งร้อย สองร้อย
หน่อยไม่ถุงเสือมาบ่จ้ะ
ดีๆติดที่เกิด
เสือไหวพระ แล้วก็มีถุง
ของแม่
แม่มาแล้วแต่ว่าแม่น้อยก็ทันได้โอนเงิน
โอ้ยเก็บไปกัน
สองร้อย หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย
สวัสดีครับ
หนึ่งร้อย เท่ากับเท่าไหร่นะ
น้ำหาร้อย
ห้าหนึ่งแปด
พ่อชื่อหยังจ๊ะ
ห้าหนึ่ง แปด
โอ้สื่อเหล็กก็น่าตัวละ
บอกคุณเลยครับ
เขาบ้านมาจาก
โอ้มาจากไหน
พ่อนางมันจับหัวกินไปน้ำไม่พอ
จะจ่ายเงินใช่เลย หนึ่งร้อย สองร้อย สองหนึ่งหนึ่งร้อย สองร้อยสองร้อย ห้าร้อย ห้าร้อย
มีอย่าง
หนึ่งร้อย
โอ้เยอะเลยค่ะ ข้าวเหนียว ไม่แน่ใจแต่ว่ามีข้าวสวยค่ะ
หนึ่งร้อย สองร้อย
ปลาสลิดปลาดุก
สองร้อย หนึ่งศูนย์เก้า
แม่สุภาพ
หนึ่งร้อย
ลุงอำนาจ
หนึ่งร้อย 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 สองร้อย หนึ่งร้อย
ครับ บอกซื้อเราไป
สองร้อย หนึ่งร้อย สองร้อย สองเก้าเก้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งพัน หนึ่งร้อย เท่ากับ
หกสองศูนย์แปด
หก สองศูนย์แปด แถวที่สามนะครับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย สองร้อยหนึ่งร้อย สองร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย สองร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย สองร้อย หนึ่งร้อย สองร้อย หนึ่งร้อย